โย่สวัสดีครับ แชมป์ KC ครับผม
You ain't alone,
นี่ผมพามาดูเจ้า Silver Neomax Prime นะฮะกับ
even home.
Yaris
And all the thoughts in your head,
150 ครับผมนี่ใส่โช้คตัวนี้
they're too.
เฮ้ย นี่มา strut ปรับเกลียวนี่หว่า ครับผมใช่ครับ strut ปรับเกลียวคุยคนเดียวแล้ว strut ปรับเกลียวนะฮะปรับความสูงต่ำของโช้คของรถนะฮะครับผมก็เป็น upside down นะฮะข้างหลังเนี่ยปรับ 30 ตลับเหมือนกันครับผม
Hurts me when I hurt you.
และส่วนนี่ strut ปรับเกลียว
When you're stressing, I stress too.
ด้านหลังนะความสูงความต่ำของรถนะอยู่ตรงนี้นะนี่
Need me, I need you.
ครับผม นี่
'Cause it hurts me when I hurt you.
อันนี้คือ สูงสุดของ
When I stare up at the stars, I can feel your heart
นี่ จบ ก็อยากได้ feeling อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปกดลิงก์ดูกันว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเป็นไงเพราะเราทำคลิปยาวไปแล้ว
beating. Man on the moon needs somebody to need him like I need you, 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 you. I'm going through it with you too. Everything you're going through. The phone work both ways. Yeah, you got one too.